เป็นอีกหนึ่งหอบุปชาติ
อืม <laughs> ไม่ใช่ พอน้องๆที่ได้เป็น Grand Dancer จะเข้ามาจีบศิลปินตรงเนี้ยพี่อิงฟ้าแบบกังวลไหม
โอ้ยระวังศิลปินไปจีบเขาดีกว่า
<laughs>
ยืนยันร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ว่าไม่มีถ้ามีเอาไม้มาดักตีหัวหนูได้เลยจริง
เออ
ว่าหนูไม่ใช่คนที่แบบจะต้องมีใครมาจีบแล้วได้หนูไปง่ายๆ <laughs> จริงๆ
มันจีบยากเหรอ
ใช่ค่ะ
เอ็ม
จีที
จีที สองพันยี่สิบห้า ต้องการแบบไหน T-Pop เหมือนเดิมไหม
T-Pop คงไม่แน่นอน Beauty Queen เป็นไปได้
พี่ปอปอ จะไม่ทำแกนแล้วเหรอ
วิข่าวแรงมากเลยอ่ะ
ข่าวแรงจริง
ณวัฒน์เรียกประชุมเดี๋ยวรอหลังประชุมอาจจะได้รู้อะไรมากขึ้น ไม่รู้จะมีไหมหรือว่าแค่เข้าไปด่าเฉยก็เดี๋ยวเดี๋ยวรีบอัปเดต
ว้ายว้าย
แล้วก็ต้องไปศาลด้วย
คน
คุณดูสภาพ
ไปศาลด้วย
ก็คดี
เคลียร์เรื่อง เอาจริงป้าไม่ได้แบบมาองค์กร เอ็ม จี ไอ ไม่ได้มา เอ็ม จี ไอ Hall นานมากนะคะ ตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุรถชนนะคะ แล้วก็ใครยังไม่รู้ว่าแบบปอเปียะเจออะไรมา มันเหตุการณ์เฉียดตายมากเลยนะคะ ก็ไปดูได้นะคะที่คลิปด้านบนนี้นะคะ ทุกคนไม่รู้ว่ารอดมาได้ยังไง ทุกคนก็กลับมาแล้วนะคะทำคอนเทนต์ให้สนุกสนานนะคะ พี่ฟ้า
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะโปรเจกต์ Grand Dancer เปิดโอกาสให้ แอล จี บี ที คิว
ก็โอเคนะ ได้ดูก็รู้สึกว่าแบบดีเกินคาดอะน้องๆบางคนเขาก็มีความฝัน
เออ
เราก็ไม่เคยเปิดโอกาสให้กับสาวหล่อเขาได้แบบว่ามาโชว์พื้นที่แบบแสดงศักยภาพไง
อืม เออ
ก็รู้สึกโอเคค่ะ วันนี้ก็โอเคเลย
เทียนหยดมีความฝันเสาหลอกก็มีความฝัน
มีความฝันมันก็มีเหมือนกัน
ทุกคนมีความฝันเหมือนกัน
มีความฝันที่ไม่กล้าฝัน
ปกติ ปกติมิสแกรนด์เนี่ยเขาจะแบบประกวดนางงามเนาะผู้หญิง
อืม
แต่นี่คือแบบมิติใหม่
มิติใหม่ก็ทำให้เห็นหลากหลายค่ะว่าเอ่อเวทีแกรนด์หรือว่า เอ็ม จี ไอ เราเนี่ยก็เปิดโอกาสให้กับทุกๆคนที่มีความฝันแหละ เป็นอีกหนึ่งหอบุปชาติ
อืม <laughs> ไม่ใช่ เปิดโอกาสให้ความหลากหลายทางเพศได้มาเดบิวต์กัน
เปิดให้คนได้มาเดบิวต์ ได้มาเดบิวต์กันอะไรเงี้ยอืมไม่ได้มีงาน มีชื่อเสียง มีแฟนคลับ ก็เปิดโอกาสให้หลายๆคนได้เข้ามาค่ะ
ได้ได้หลายๆคนเป็นกังวลว่าพอน้องๆที่ได้เป็น Grand Dancer เนี่ยจะเข้ามาจีบศิลปินตรงเนี้ยพี่อิงฟ้าแบบกังวลไหม
โอ้ยระวังศิลปินไปจีบเขาดีกว่า
<laughs>
ดูน้องๆอะดูแต่ละคนเขาแบบว่าเขาเขาน่ารักเขารู้สึกหนูหนูรู้สึกว่า
ค่ะ
ทุกคนอะเขารู้อยู่แล้วว่ามาตรงเนี้ยมาทำอะไร แล้วศิลปินอะก็รู้ เพราะว่ามันมันไม่มีหรอกที่จะไป feel แบบว่าเกินหน้าเกินตาทุกคนกลัวกติกากันอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
มันมีมันมีมันมีหนึ่งสองสามสี่ในการอยู่ด้วยกัน ให้มองมันเป็น mood ของเขาเรียกว่า mood ของการทำงานแบบเพื่อนแบบพี่น้อง
ฮะ
ในในครอบครัวเดียวกันดีกว่า
อยากให้อิงฟ้าบอกเทคนิคการประสบความสำเร็จแบบการเป็นพี่อิงฟ้าละกันเนาะกว่าจะมาอยู่ตรงจุดนี้ได้ผ่านออดิชั่นผ่านการประกวดมาเยอะมาก
อืม
อะไรคือ key สำคัญของการประสบความสำเร็จคะ
ความพยายามและความอดทน
อืม อืม
อดทนให้ได้มากที่สุด พยายามให้ได้มากที่สุดนะคะ มันก็เป็นสองสิ่งที่คนทำพูดง่ายแต่ทำได้ยาก แต่ถ้าเราทำได้มันก็จะมีวันของเรา แล้วสักวันมันต้องมีวันของเราจริงๆ เพราะว่ากว่าจะมายืนตรงนี้ได้ก็ผ่านอะไรมาเยอะ ใช่ไหมล่ะ เราเราเจอกันตั้งแต่ตอนยังเป็นมิสแกรนด์กรุงเทพจนณตอนนี้ก็รู้สึกว่า
หนูเก่งมากเลยลูก ใช่
strong แล้วแหละ เป็นเราในเวอร์ชันร่างเพชรแล้ว
แล้วหนูก็โตขึ้นเรื่อยๆ
อืม
แล้วก็เป็นนักแสดงแล้วนะคะ ที่ติดตามผลงานอยู่
อีกหนึ่ง ขอบคุณค่ะ
หวังว่า แน่นอน อันนี้นะ พี่เคาะนางงามไปแล้ว วันเนี้ยพี่จะเคาะเลยนะ
อืม
หนูได้เข้าชิงหลายรางวัลแน่นอน
รอดู จี ดี เอช The Paradise of Tone นะคะทุกคนฝากด้วยอันเนี้ย
พอเรื่องนี้ก็ดีแซ่บไม่แพ้บางกอกคณิกา
ให้เป็น the best ของผลงานที่รู้สึกว่าว่ามันเห็นเขาเรียกว่าเห็นผลงานด้านการแสดงละครของเรามากที่สุดเลยอะในปีนี้
เฮ้ย
อืมฝากด้วยค่ะ วันที่ สิบเก้า สิงหารอบกาล่า
เทหมดหน้าตัก
หมดหน้าตัก
โอเค ได้รอดูค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะไปให้ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ สิบเก้า นะสิงหา
พี่จะไปอุดหนุนเลยซื้อตั๋ว
ขอบคุณค่ะ
ไม่ไปแบบในฐานะสื่อหรือแบบอินฟลูไปอุดหนุนตั๋วฮะ
น่ารักที่สุดขอบคุณมากค่ะฝากด้วยค่ะทุกคน
ขอบคุณมากค่ะพี่อิงฟ้าขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่วัด
สวัสดีจ้ามา
ทุกคนตกอยู่ในเกมของพี่วัดหมดเลย
อะไรเราไม่มีเกม
ไม่ใช่ คือโปรเจกต์ อันนี้คือโปรเจกต์ Grand Dancer
อ่ะเราหันไปทางนี้หน่อยมะอ่ะเราจะได้หน้าเราใสๆ Grand Dancer ครับ
<laughs> อันนี้คือปอเปียะแบบชอบมาก เพราะว่าเป็นการแบบว่าส่งเสริม แอล จี บี ที คิว ให้งานให้โอกาส
ใช่ อยากคือกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ยังไม่เห็นลักษณะงานแบบนี้ชัดเจน
ใช่ค่ะ
มันจะมีเฉพาะอ่ะแดนเซอร์ก็คือส่วนมากแล้วอ่ะผู้ชายผู้ชายไปเลย
อืม
แล้วก็ถ้าแดนเซอร์แบบออกเป็นหญิงหญิงอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบแดนเซอร์ขอโทษนะ
อืม
อาจจะเป็นสาวประเภทสอง
โอเค
อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมฮะอย่างเช่นตามเวทีหมอลำเราจะเห็นว่าก็แต่งตัวเป็นผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายแท้ๆ
ฮะ อืม
แต่เรายังไม่เคยเห็น แอล จี บี ที คิว ที่เป็นลักษณะของแบบผู้หญิงแต่กำเนิดแต่อาจจะมีรสนิยมชอบอะไรอย่างเงี้ยด้วยกัน
อืม
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเราก็ไม่ได้รับเฉพาะว่าเออจะต้องแบบแต่งตัวเป็น ผมสั้นสาวหล่อทรานอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะอาจจะเป็นแบบการเข้าใจคลาดเคลื่อนนิดนึง
สาวหล่ออย่างเดียว อืม
ผมยังรับผู้หญิงทุกคน แต่ว่าอยากเน้นว่าเออลักษณะของการมาอยู่ร่วมกันเนี่ยในองค์กรอย่างเงี้ยก็น่าจะแบบมีกลิ่นอายของการ represent แอล จี บี ที คิว นิดนึง เดี๋ยวนี้มัน
ค่ะ
plus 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 ไม่รู้กี่ plus แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่
<laughs> ก็เลยเกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมา นอกจากว่าความเท่าเทียมที่อยากให้อะสิ่งสำคัญที่สุดคือการตลาด
ค่ะ
มันจะต้องหาความแตกต่าง
ค่ะ
เราจะไปแข่งกับลำไย เราจะไปแข่งกับใครเราก็แข่งไม่ไหวหรอก
ค่ะ
เพราะเขาหาผู้ชายไปหมดแล้ว
ค่ะ
แล้วผู้ชายเขาก็ strong แล้วก็มีงานทุกคืน แต่ว่าเราอ่ะไม่ได้มีงานทุกวัน เราก็อยากจะหาแบบนี้เก็บไว้เพื่อจะช่วย
ค่ะ
อย่างเช่น ช่วยงานอย่างอื่นด้วยนะฮะนอกจากเต้นคอนเสิร์ต
อืม
จะไปเต้นแกรนจังหวัด จะไปเต้นตามห้างสรรพสินค้า หรือจะไปเต้น support โอเดซี่ในบางจังหวะ
อืม
นะฮะทุกสิ่งทุกอย่างเราก็เลยอยากได้เจ้าหน้าที่ประจำของเราสักสักกลุ่มหนึ่งเราจะได้รู้สึกว่าเราจะคิดอะไรหรือเราจะบอกให้เขาเต้นแบบไหน เราจะได้โค้ชได้ง่ายขึ้น ไม่เหมือนกับนักเต้นทั่วๆไปที่เราแบบใช้เขาเป็นครั้งต่อครั้ง มันก็คุยได้แค่ครั้งครั้งแล้วเดี๋ยวต่อไปมันก็จะแบบต้องคุยใหม่หมดทุกคนอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ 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 แล้วได้เงินรางวัลแบบเยอะมากเป็นล้านเลยอะ
ก็ ก็ชนะก็ได้ห้าแสนบาทเป็นเงินสด
ค่ะ
รองลงมาก็เป็นแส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 น
ค่ะ
น้อยสุดก็รองอันดับห้า
ค่ะ
ห้าคนได้คนละห้าหมื่น
ค่ะ พี่วัดเสียใจไหมที่แบบอาจจะมีบางคนที่แบบไม่เข้าใจกลัวแบบพี่วัดเปิดโอกาสให้แบบแฟนนางงามมาใกล้ชิดตัวนางงามแล้วก็มาจีบศิลปินในสังกัด
ไม่ครับ เสียใจไหมต้องพูดกันแบบตรงๆว่ามันรู้สึกอะรำคาญ
อืม
มันรู้สึกอะไรก็ไม่รู้มันเป็นเรื่องไร้สาระมากชาตินี้ถ้าคุณจะวิ่งหนีความจริงอ่ะมันวิ่งหนีไม่พ้นหรอกคนเราถ้าเกิดสมมุติว่า <coughs> เขาจะชอบกับใครหรือใครจะมามันไม่จำเป็นหรอกที่จะต้องมาเป็นแดนเซอร์นะฮะคนรอบตัวเต็มไปหมดแล้วไปไหนมาไหนเขาก็เจอคนรอบตัวเต็มไปหมดมันมันเขาก็ได้ทั้งนั้นแหละถ้าเขาอยากจีบกัน ถูกไหมฮะแต่ว่าเราหาคนมาทำงานคุณก็ต้องไว้ใจองค์กรจะมาอ้างเหตุผลถึงความไม่ปลอดภัยองค์กรไม่ได้แบบเป็นองค์กรแบบเล็กๆนะเว้ยมันแบบมีทั้งคนขับรถมีทั้งคนถือของมีทั้ง เอ อาร์ มีทั้งรถส่วนตัวยังไงความปลอดภัยมันได้อยู่แล้วอย่าเอามาอ้าง
ค่ะ
นะแต่ว่าเหตุผลที่แท้จริงนะผมมั่นใจว่าเหตุผลก็คือเขาอะหวงศิลปินพอเข้าข่ายหวงอะมันมากกว่าคำว่ารักมันก็เลยกลายเป็นว่าไม่อยากให้ใครเข้าใกล้มันก็เลยกลายเป็นปัญหาที่ปะทุขึ้นมาแล้วใช้เหตุผลอื่นเนี่ยประคับประคองความรู้สึกตัวเองเอาเอามาอ้างมันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่รู้สึกว่าเอ้ยน่าเหนื่อยน่ารำคาญ
ห่วงมาก อืม ค่ะ พี่วัดหลายคนสำหรับแฟนนางงามนะ เมื่อไหร่พี่วัดจะแถลงข่าว เอ็ม
จีที
จีที สองพันยี่สิบห้า เพราะว่าตอนนี้ทุกคนเตรียมแบบว่ากักเอาไว้
รออยู่
เพราะว่าอยากจะรู้ว่าสเปคพี่ณวัฒน์ เอ็ม จี ที อะต้องการแบบไหน ปีนี้คือ T-Pop เหมือนเดิมไหม หรือจะย้อนกลับไป Beauty Queen
ไม่ไม่ T-Pop คงไม่นะครับ T-Pop คงไม่แน่นอนเพราะว่าเราหน้าที่ที่เราต้องทำโอเดซี่นาน
ค่ะ
นะครับถ้าได้มาอีกเราทำไม่ทัน
<laughs>
นะฮะแน่นอนนะฮะ
ปั้นอยู่
การเอ่อการแถลงข่าวน่าจะภายในกรกฎาคมไปปลาย
ค่ะ
เพราะว่าได้ดูฮอดูอะไรไว้แล้วนะครับแต่ว่าธีมเนี่ยยังไม่สะเด็ดน้ำถามว่าเป็นไปได้ไหมที่
ค่ะ
Beauty Queen เป็นไปได้
ค่ะ
นะฮะแต่ Beauty Queen มันต้องบวกอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะว่าเออเพราะเดี๋ยว Beauty Queen มาเนี่ยเรียนตรงๆว่าเดี๋ยวจะเป็นนางงามเป๊ะมากแข่งกันสูงอ่าแข่งกันเดินจนแบบเราไม่สามารถเอามาใช้งานได้
ทักษะความสามารถ อืม อืม
ต้องเข้าใจบริบทแกรนด์ด้วยนะว่าสูงหุ่นดีเดินสวยเนี่ยมันดีแต่เราต้องพูดว่า
ค่ะ
commercial อ่ะมันขายงานยาก
อืม ขายของ
เราต้องยอมรับไม่ใช่ขายของเยอะขายพรีเซนเตอร์ก็ยากเป็นดาราก็ยากออกอีเวนต์ก็แอบยากถ้าจะต้องให้ทำหลายๆอย่าง
อืม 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 ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คงไม่แบบ Beauty Queen หานางงามจริงๆเราก็อาจจะเป็น
ค่ะ
star Beauty Queen อะไรเงี้ยต้องต่อนิดนึงครับกำลังหาตัวต่ออยู่ครับเพื่อให้มันแบบเกิดความชัดเจนว่าฉันต้องการแบบ
ค่ะ อืม ได้ค่ะ
Beauty Queen แล้วแต่เลเวลของมันแค่นี้นะ
ค่ะ
อย่า Beauty Queen แบบปังปังปังอย่างเดียวแล้วแบบทำอะไรอีกไม่ได้แล้วมัน
คือต้องยืดหยุ่นได้ flexible ได้
<coughs> มันจะต้องมีความสามารถเยอะๆครับ
ค่ะ
สุดท้ายอ่ะใครที่เตรียมลงอ่ะไปฝึกความสามารถเยอะๆนะครับเช่นร้องเพลงอ่ะมันเป็นสมบัติติดตัวเรียนเถอะ
อืม อืม
นะครับการแสดงเรียนไม่ยากหรอกแป๊บเดียวก็ทำได้แต่ร้องเพลงอะยาก
ค่ะ
ต้องเตรียมเอาไว้แล้วก็ฝึกในการใช้สมาธิเพื่อตอบโต้ชุดข้อมูลในการพูดคุย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่ากับผู้ใหญ่กับสื่อกับอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันแบบมันไหลลื่นมันน่าสนใจมันน่าฟังมันก็จะมีโอกาสเป็นต่อเพราะตอนนี้คนจะอยู่ในสังคมได้ต้องพูดเป็นนะฮะแล้วก็พูดรู้เรื่องแล้วก็พูดแล้วได้ได้บวกครับผม
ค่ะ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ อันนี้ตะกี้หนูแอบฟังพี่ณวัฒน์ให้สัมภาษณ์นักข่าวถึงเรื่องความสัมพันธ์ของอิงฟ้าชาลอตเรียกไปตักเตือนแล้ว
ครับ ครับผม
ดีขึ้นหรือยังคะความสัมพันธ์ของเขาสองคน
ดีขึ้นครับ ดีขึ้นครับเพราะว่าก็ทางคนดูแลด้วยนะครับหมายถึงว่าผู้ใหญ่ที่ดูแลก็บอกเป็นคำมั่นค่อนข้างชัดเจนว่ายังไงอ่ะเราต้องมีความเป็น
ค่ะ
professional ถ้าเป็นทำงานก็ต้องทำงาน
ค่ะ
นะฮะแล้วได้เคลียร์ใจกันไปแล้วว่าเออมันเกิดจากอะไรก็ให้ ลดทิฐิกันนะครับผู้หญิงอะครับมันก็อาจจะอยู่ด้วยกันแล้วแบบไม่เข้าใจกันบ้างงอนกันบ้าง
อืม อืม
เป็นเรื่องปกติแต่ว่าให้ลดลงไปเพื่อการทำงานที่ที่ดีครับผมก็ได้ได้เคลียร์แล้วตอนนี้ดีขึ้นเห็นไปไหนออกงานคู่กันก็ก็ดีครับก็ดี
ค่ะ ค่ะ
ก็ดีขึ้นครับ
ใดๆก็แล้วแต่บอกไปขอเป็นกำลังใจให้พี่ณวัฒน์นะคะได้ข่าว
ขอบคุณยินดีมากแบบเปีย
ตะกี้ได้คุยกับแม่ๆทั้งหลาย พี่วัดบางวันนอนหนึ่งชั่วโมง
ใช่น้อยมากมีวันนั้นน่ะนอนสองชั่วโมงป่ะ
ประชุม ประชุมเยอะมากค่ะ
ก็ไป ใช่ครับวันที่วันโลกแตกของผมอะฮะวันที่ถูกถล่มแล้วก็นอนประมาณตีสี่แล้วผวาตื่นตีห้าครึ่งแล้วก็คิดเรื่องนี้เลยไม่หลับแล้วก็ทั้งวันเลยบู๊ทั้งวันแล้วก็ต้องไปศาลด้วยคุณดูสภาพ
ที่แบบโดนถล่ม อืม คน <chuckles> ไปศาลด้วย
ก็คดีอิงฟ้า
เคลียร์เรื่อง โอ
ด้วยอะไรด้วยมันหลายคดีเหลือเกินช่วงนี้
้ หลายคนไม่รู้นะว่าพี่วัดก็กำลังสู้คดีให้กับอิงฟ้า
ตัวน้องก็สู้อยู่
อยู่ อืม
เพราะว่าต้องขึ้นเหมือนกันฮะแต่ว่าสืบพยานสืบจำเลยเสร็จหมดแล้วครับของเราเป็นจำเลยกับพยาน
ค่ะ เอางี้ อีกไม่กี่เดือนใกล้วันเกิดพี่ณวัฒน์ละ พี่ณวัฒน์อยากได้อะไรเป็นของขวัญฮะ
โอ้โหอยากได้อะไรเป็นของขวัญอยากได้ความสบายใจมันก็ดูเป็นดราม่าเกินไป
<chuckles>
คืออยากได้ความเข้าใจจากคนที่อาจจะไม่พอใจ
โอเค
นะฮะแล้วก็ต้องเข้าใจในบริบทการใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเรื่องของภาระหน้าที่นะเขาบอกว่ารู้จักกาละและเทศะ
ได้ ค่ะ ค่ะ
สำคัญมากๆสำหรับการอยู่ร่วมกันในสังคม
ค่ะ
นะกาละนี้เวลานี้เทศะคือเรื่องราวเหล่านี้เราจะควรทำหรือเราไม่ควรทำหน้าที่ใครก็หน้าที่คนนั้นแล้วก็อยากให้ใช้มารยาทในการอยู่ด้วยกันเราไม่เคยที่จะไปลุกลานใครนะฮะแต่ว่ามีอะไรขึ้นมาก็ลุกฮือ
ค่ะ ค่ะ
ถล่มตุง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 ไปทุกแพลตฟอร์มก่อนอย่างเงี้ยมันไม่ดีแล้วมันก็จะไม่ดีต่อใครมันไม่ดีต่อศิลปินนะฮะมันไม่มีมนุษย์คนไหนหรอกที่ยังคงแบบยิ้มแย้มแจ่มใสและอยากทำอะไรในขณะที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
side effect มันมาจากอะไร
ค่ะ
เหมือนคนเราปกติก็อยากให้คุณเข้าใจในสิ่งเหล่านี้บ้างไม่เช่นนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่เข้าใจอ่ะมันก็จะกลายเป็นยิ่งนานวันมันยิ่งยิ่งไปกันใหญ่แล้วเวลาที่ผมไปจริงๆแล้วเนี่ยผมไปเลยนะมันจะทำให้ทุกอย่างมันสายเกินไปครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะให้อยากให้ทุกคนเข้าใจแบบ
ขอบคุณนะครับคุณปอเปียเป็นกำลังใจให้คุณปอเปียด้วยสุขภาพแข็งแรงนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
หลังจากฟาดเคราะห์ไปเลยไปบนถนนตุ้ม
ครั้งใหญ่เลย
โอเคสู้ๆระมัดระวังมากขึ้นนะครับ
ได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะพี่ณวัฒน์
ขอบคุณครับมอเตอร์ไซค์อย่านั่งบ่อยนะฮะ
ได้เลยค่ะ อยู่กับสองสาวนะคะ ดาราสาวสวัสดีพี่อุ
สวัสดีค่ะ ส้วัสดีค่ะ
มพี่มีนา เป็นไงบ้างวันนี้แบบว่าได้เจอแกรนด์แดนเซอร์ผู้เข้าประกวด
รู้สึกตื่นเต้น เพราะว่าในไม่เคยมาอยู่ใน part ของกรรมการที่คัดเลือกแดนเซอร์ด้วยตัวเองมาก่อนเลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้น แล้วก็รู้สึกว้าวกับหลาย ๆ คนมาก
คนนี้แบบว่าแข่งเต้น
อืม
ได้เหรียญทองมาเกือบทั่วประเทศแล้ว เป็นนักเต้นระดับประเทศเต้นตั้งแต่ห้าขวบ
อดีตอดีตอดีต อดีต
วันนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็ คือหลายคนน่ะเต้นเก่งมาก แล้วก็ไม่ไม่คิดว่าจะแบบจะเจอ skill ขนาดนี้ในบางคนที่แบบมาอะไรเงี้ยก็เกินคาด
อืม
แต่ก็มีหลายคนที่แบบตัดสินยากมากเพราะมันน่าเสียดาย เหมือนกับว่าบางคนมีเสน่ห์แต่ขาดขาด skill เต้น
เต้น
บางคนเต้นเก่งมากแต่ขาดเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ย
เออ
โควต้าเขาให้น้อยมากเลยเหรอแบบเหลือกี่คนนะสุดท้าย
อืม ต้องรอประชุมอีกทีว่าจะขอกี่คน
ใช่ต้องรอประชุม ค่ะใช่ต้องรอดูว่าแบบทางแบบบอร์ดบริหารเขาจะเคาะเหลือกี่คนนะสำหรับที่จะเป็นแบบแดนเซอร์ของแบบแกรนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ก็น่าตัดสินใจยากเนาะบางคนแบบโอ้โหเสน่ห์เหลือล้นเลยอะแต่ว่า
ยาก
skill เต้นยังไม่ถึงบางคนเต้นเก่งมากมากจริงแบบว้าวเลย
แต่ดูเครียด
อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็มี
คือดูแล้วเราแบบ
เต้นเก่งแต่เสน่ห์ไม่ออกเครียด
ใช่ใช
อืมแต่ก็มีหลายคนที่มาครบพร้อมได้เลยอะไรอย่างเงี้ยมี
่ อืมมีมีมี
อามีนามีวิธีแก้ไขยังไงในฐานะที่เราแบบเป็นนักเต้นเพิ่มเสน่ห์ยังไงฮะ
อ๋อ ก็สมมุติคือบางคนอย่างเงี้ยหนูว่าเขาแบบว่าเป็นการเต้นแบบจริงจังใช่ไหมเขาก็จะ fix กับท่าเต้นกับว่าล็อกท่าอะไรของเขาอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นแบบเน้นแบบ
ค่ะ ค่ะ
joy moment หรือว่า feel แบบปล่อย feel ไปตามกับเนื้อเพลงอะไรเงี้ยก็อาจจะช่วยได้แล้วก็ eye contact กับคนดูที่นั่งอยู่ข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะสิ่งที่แฟนคลับกังวลคือบอสเปิดโอกาสให้สาวหล่อแล้ว
อืม
อ่า
กลัวว่าแบบเดี๋ยวสาวหล่อจะมาจีบศิลปินจีบพวกหนูนั่นแหละอย่างเงี้ยหนูกลัวไหม
หนู หนูไม่ได้กลัวนะเพราะหนูรู้สึกว่าหนูไม่ใช่คนที่แบบจะต้องมีใครมาจีบแล้วได้หนูไปง่ายๆ
หนูจีบยากเหรอ
<laughs> จริงๆใช่ค่ะแล้วอีกอย่างหนูรู้สึกว่าแบบเอ้ยมันเป็นอะไรที่มันมันไม่ได้แบบ spark ติดง่ายขนาดนั้นหนูว่าแบบมันไม่น่าห่วงเลยแต่ก็
อืม อืม
อืม
เข้าใจนะคะในเข้าใจในมุมแฟนคลับว่าเขาก็เป็นห่วงแหละเขาก็ห่วงเราเขาไม่ได้ห่วงเราในฐานะแบบเอ้ยเขาอยากเป็นแฟนเรานะแต่เราเราคือลูกๆอ่ะเขาเป็นมัมหมี่เราเขาก็เป็น feel เหมือนแบบคนที่ห่วงลูกสาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เข้าใจแต่ว่าหนูก็อยากให้แบบสบายใจในเรื่องนี้เนาะเพราะว่าพวกเราโฟกัสกับการทำงานถ้ามีการทำงานเราโฟกัสกับการทำงานเต็มที่อยู่แล้วค่ะไม่ต้องห่วงนะคะมัมมี่
ห่วงโอเค มีนาเจอไหมแฟนคลับห่วง
แฟนคลับหนูอะไม่ค่อยห่วงเหมือนเหมือนเขารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นไปได้ยากมากอะไรอย่างเงี้ยพี่ด้วยทุนเดิมหนูก็ยืนยันร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ว่าไม่มีถ้ามีเอาไม้มาดักตีหัวหนูได้เลยจริงไม่มีทางเกิดขึ้นสำหรับหนูนะคะประมาณนั้น
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้จะมีผลงานอะไรแบบเปรี้ยงปร้างอลังการเหมือนนี่
มันเกิดขึ้นในฝันทุกคืนเลยค่ะตอนเนี้ย
เออใช่
อะไรคะมังกรคณิกาเหรอคะ
<laughs> ผลงานเปรี้ยงป้างที่จะได้เล่นคู่กันอะไรเงี้ยหนูนอนฝันอยู่ทุกคืนเลยนะ
คือใช่ตื่นกินข้าวนี่คือคิดนอนก่อนนอนคิดตื่นเข้าส้วมก็คิดพี่
เออ เนี่ย
คือก็รอแล้วคือตอนเนี้ยพร้อม
พร้อม
วันเนี้ย
เหลือเหลือแค่เสิร์ฟเข้ามา
คือวันเนี้ยคุณณวัฒน์เรียกประชุมเดี๋ยวรอหลังประชุมอาจจะได้รู้อะไรมากขึ้นไม่รู้จะมีไหมหรือว่าแค่เข้าไปด่าเฉยก็เดี๋ยวเดี๋ยวรีบอัปเดตเดี๋ยวรีบอัปเดต
ว้ายว้าย แสดงว่าเคยโดนเนี่ยไปด่าเหรอ
ไม่เคยค่ะ
เป็นหนูเอง
ให้กำลังใจพี่ว่าไม่หรอกเป็นสิ่งดีๆโปรเจกต์เสิร์ฟให้พวกพวกหนูนั่นแหละ
โอเค
สาธุค่ะฝาก
โปร
สาธุ
เป็นกำลัง
เจกต์อะไร
ค่ะ
ใจให้ด้วยนะคะ
ให้คนดูเดากันนะคะคอมเมนต์กันมาใครเดาถูกนี้พี่บอกเปียเต็มแจกรางวัลให้นะคะขอบคุณน้องอุ้มน้องมีนานะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันนี้คือรองผู้จัดการกองเออ เดี๋ยว
คิวต่อไปเชิญค่ะ
<laughs>
เจอตัวต้นเรื่อง
โอ้ยตายแล้วเจอตัวต้นเรื่องแล้วนะคะ คุณบิวตี้วรัญชนาระดมเล็กรองผู้จัดการกองค่ะ
สวัสดีค่ะว่า
ตอนนี้นะคะมีการออดิชั่นแดนเซอร์เขาบอกว่าเป็นสาวหล่อ
ใช่ค่ะ สาวหล่อสาวเท่
สาวเท่จริงๆอ่ะคือเราไม่จำกัดกรอบ แล้วก็โครงการนี้มันเป็นการส่งเสริมแบบแอล
ใช
จี บีทีคิว
่ค่ะ
มีโอกาสได้มาศักยภาพเนาะ
ถูกต้องถูกต้องก็คือไม่จำเป็นจะต้องเป็นสาวหล่อแล้วผมสั้นอะไรอย่างเงี้ยคือ เราไม่ได้มีขีดจำกัดตายตัวเลยคุณจะผมยาวคุณจะยังไงแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณมีความรู้สึกความเท่เต้นแล้วแบบมีเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยในเรื่องของแบบว่าดึงเอกลักษณ์ของตัวเองขึ้นมาได้อย่างเงี้ยก็มาออดิชั่นได้
อืม ใช่ ใช่ วันนี้เราก็เห็นแบบทั้งผมยาว ผมสั้นคือหลาย
ผมสั้น
ๆ คนบอกว่า เอ็ม จี ไอ เนี่ยให้เฉพาะแบบผู้หญิงมาประกวดนางงาม
อ่า
แต่จริง
อ่า
ๆ แล้วอันนี้มันก็เป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้สาวหล่อ
ใช่ค่ะก็เปิดกว้างขึ้นเหมือนเราค่อยๆขยับขยาย
อืม ใช่
หลายๆเพศอะไรอย่างนี้ให้มีแบบโอกาสทำงานกับมิสแกรนด์
ใช่ บิวตี้รู้สึกยังไงบ้างกับการที่แบบบอสก็โดนวิพากษ์วิจารณ์กับโปรเจกต์นี้บอกว่าไม่เหมาะสมเอ่ยใดบิวตี้อยาก clarify อยากเคลียร์ประเด็นแบบยังไงให้แบบว่าอ่าเหมือนเป็นบิวตี้เป็นสื่อกลางเลย
อ่า
ให้แฟนคลับกับ บอสได้เข้าใจกันหน่อย
อืมอ่ะสำหรับหนูอ่ะหนูหนูพูดในฐานะของของแบบว่าความรู้สึกตัวเองนะรู้สึกว่าพี่วัดเขาเปิดโอกาสแล้วสิ่งเนี้ยมันคือสิ่งที่ก็เป็นคอนเซปต์ของแกรนอีกรูปแบบหนึ่ง
อืม อืม
ถ้าคนที่ตามแกรนมาจะรู้ว่าเราอ่ะชอบเสิร์ฟอะไรใหม่ๆให้กับผู้ชมอยู่แล้ว
อืม
สำหรับหนูหนูมองว่าไม่แปลกนะที่พี่วัดอะเขาอยากทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมา
เออเป็นเรื่องดีที่สามเป็นการส่งเสริมเนาะอืม
อืมใช่ส่วนในเรื่องดราม่าอะไรต่างๆเนี่ยหนูว่าทุกทุกอย่างอะเรามันต้องมีข้อจำกัดเรามีขีดจำกัดเราต้องมีแบบว่าการพึ่งพาอาศัยกันก็จริงแต่ก็ต้องมี space ที่แบบว่าระยะห่างที่มันพอเหมาะพอควรอะไรอย่างเงี้ย
โอเคได้ค่ะได้เลยขอบคุณพี่บิวตี้มาก
อืม
ๆ เลยนะคะ
ยังไม่ให้ไป
เอายังไง <laughs> พี่เจเออพี่เจออะไร
ขออนุญาตสัมภาษณ์เพราะว่ามีคนฝากถามมา
คะ ว่า
จริงๆอันนี้หนูตกใจมาก
โอเคได้เลยค่ะ
ก็คือมีน้องผู้เข้าผู้เข้าประกวดคนหนึ่งผู้เข้าประกวดแบบว่าจะ
ค่ะ
Road to Miss Grand สองพันยี่สิบห้า
จะ Road to Miss Grand สองพันยี่สิบห้าค่ะ
เขาฝากแบบอยากรู้มากว่า
ว่า
พี่ปอปอ จะไม่ทำแกนแล้วเหรอ
ไปเอาข่าวลือตรงนี้มาจากไหน
เขาลือกันเด็กบอกว่าเขาลือกันหึงเลย
ตอนนี้เนี่ยพี่อยู่ที่ เอ็ม จี ไอ Hall แล้วพี่ก็มาทำทำคอนเทนต์มิสแกรนด์นะพี่ก็มีความสัมพันธ์อันนี้กับพี่เต้ย
จบ จบเคลียร์ข่าว
เคลียร์ข่าว เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาที่หายไปเพราะว่าพี่ประสบอุบัติเหตุรถชนนะคะ
เออ อ่ามันเป็นอย่างนี้
เข้าโรงพยาบาลคือเกือบเอาชีวิตไม่รอด เกือบจะตุเย่วัตนาเบะไอโกะแล้ว
แต่ก็แบบว่า
ทำกายภาพบำบัดอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าร่างกายตอนนี้ยังไม่แบบ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ขนาดไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ก็ยังมาเนี่ยแสดงว่าข่าวลือนี่ข่าวลือแบบมัวซัวตัวเหล่งมาก
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ เอาจริงอ่ะมันก็มีบางช่วงที่เราแบบ burnout แต่ว่าเราก็ต้อง
อืม
หาวิธีการไปพักผ่อนไปเยียวยาจิตใจพี่เชื่อมั่นว่ามันก็เป็นธรรมดาของของหลาย
ไปใจ
ๆ คนนางงามที่เดินสายประกวดบ่อยๆบ่อยๆแล้วอาจจะยังไม่ถึงจุดที่สำเร็จก็อาจจะมีการ
ค่ะ อืม
burnout ได้ อันนี้ก็เป็นอีกหลักฐานหนึ่งที่อ่ะทุกอาชีพทุกทุกสายงานก็เป็นเหมือนกันอยู่ที่
อืม
กำลังใจของเรา เราก็ต้องไปหากำลังใจไปการเติมเต็มนะคะแล้ววันนี้พี่ก็มีกำลังใจถึงแม้ว่ากำลังกายพี่อาจจะยังไม่ได้หายดี
อ๋อน่ารักมาก
มากแต่พี่ก็ต้องมานะคะ
นี่รักแกนขนาดไหนอะร่างกายยังไม่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ใจพร้อมมาเวอร์เมื่อกี้หนูเห็นหนูเห็นหน้าพี่หนูเลยตกใจไงเฮ้ย
มาด้วยเหรอ
หายแล้วเหรอหายแล้วเหรออะไรอย่างงี้
ไม่ทิ้งแกรนค่ะ ไม่ทิ้งแกรนแน่นอนค่ะ
โอเคตามนั้นหมดข้อครหาแล้วค่ะ
โอเค โอเคอุ๊ยข่าวแรงมากเลยอ่ะ
ข่าวแรงจริง
ครับตอนนี้อายุยี่สิบสามค่ะ
ยี่สิบสามจิ จิเหรอคะ
ชื่อชื่อจิจิค่ะ
จิอ๋อ <laughs> ตกใจหมดเลยจินะคะ เหมือนพี่เคยเห็นหนูในโซเชียลใน TikTok ใช่ไหมคะ
ใช่
คือเรียกได้ว่าเป็นดาว TikTok ก็ว่าได้ เป็นหมอปะ
อ่าตอนนี้เรียนการแพทย์อยู่ค่ะ
เกี่ยวกับอะไรคะแพทย์
เออความงามค่ะ
อ่าโอเค พร้อมไหมคะ
ได้ครับ
เริ่มเลยค่ะ เขินไหมคะตอนนี้เกรงไหมหรือว่าตื่นเต้นหรือยังไงคะเหมือนยังดูออมๆยังดูแบบเกรงๆอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่
ร้องเพลงได้ไหมคะ
ได้บ้าง
หากเธอเป็นรถยนต์ท้องถนนก็คือฉัน หากเธอเป็นพระจันทร์แน่นอนฉันต้องเป็นดาว จะอยู่เคียงข้างเธอไม่ให้เธอเหน็บหนาวแม้ในคราวที่ใจจะอยู่ใกล้ๆเธอ
เอ่อ follower เราใน TikTok นี่คนติดตามเท่าไหร่คะอยากทราบนิดนึง
ประมาณแสนกว่าๆค่ะ
โอเค ถ้าคิดว่าเราจะต้องแบบเอ่อมีทำงานอย่างอื่นในองค์กรอย่างเช่นการไลฟ์หรือการอะไรเงี้ยคิดว่าแบบเราโอเคไหม
โอเคครับจริงๆชอบพูดนะครับ
ทำไมถึงอยากมา Grand Dancer คะถามนิดนึง
จริงๆก่อนหน้านี้เคยประกวดมิสแกรนด์ตอนที่ก่อนจะตัดผมครับ
อ๋อจริงเหรอ ว่าหน้าหวานมากเคยประกวดมิสแกรนด์จังหวัดอะไรคะ
ชลบุรี
ปีไหนอ่ะ
ยี่สิบสามหลังพี่ฟ้าปีหนึ่งครับ
อ๋อแล้วก็คือ
แล้วก็ตัดผมเลย
ตัดผมเลย
แล้วมีคิดว่าจะต่อผมแล้วกลับมาประกวดใหม่ไหมคะ
ไม่มีแล้วครับจริงๆอยากตัดนานแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าที่บ้านอยากให้ประกวดครับ
ไม่มีแล้วเนาะ อ๋อ
ตัวเราเองอ่ะหวั่นเรื่องแบบการโดนดราม่าอะไรอย่างเงี้ยปะ
จริงๆไม่เลยนะครับรู้สึกว่าแบบว่าทุกคนก็มีความสามารถแตกต่างกันก็อยากให้เปิดกว้างเรื่องนี้ด้วยเพราะว่าทุกๆเพศก็มีความสามารถแตกต่างกันก็ฝากด้วยนะครับก็ยังเต้นไม่เก่งแต่ว่าก็จะพัฒนาเรื่อยๆก็ฝากด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
แนะนำตัวให้ได้รู้จักได้ไหมคะ
ได้ครับ ได้ครับสวัสดีครับชื่อจิครับชื่อเล่นชื่อจิตอนนี้อายุยี่สิบสามครับ
ถามจริงว่านี่คือสาวหล่อเหมือนผู้ชายมากเสียงก็เหมือน
<chuckles> ใช่ครับ
ได้ค่ะวันนี้คือแบบเราจะงัด skill อะไรมาโชว์คะ
ตอนนี้ก็ที่เตรียมมาเป็นเต้นค่ะแล้วก็อาจจะมีร้องเพลง
โอ้โฮอันนี้พี่ถามตามตรงว่าอ่าตอนเนี้ยว่าแบบมันมีหลายคนกังวลมากเลยว่าถ้าเราได้เข้าไปในสังกัดแดนเซอร์ในเครือ เอ็ม จี ไอ แล้วจะเข้าไปจีบศิลปินเข้าไปจีบนางงามในเรากังวลเรื่องนี้ไหม
ไม่ไม่กังวลครับ
คะแล้วเราจะเข้าไปจีบไหมคะ
<chuckles> ไม่
ไม่เนาะเราก็ให้ความระยะห่างให้ความเคารพใช่ไหมคะ
อา ใช่ ใช่ใช่ครับมาทำงานครับ <unintelligible>
ครับพี่อยากรู้ว่าตื่นเต้นแค่ไหนคะณตอนนี้
ตื่นเต้นมากครับแล้วก็ทุกคนคือเก่งมากๆเลยทุกคนคือมาสายเต้นกันหมดเลยครับ
อืมน้องจิ
ครับ
มาคนเดียวด้วย
มาคนเดียวด้วยครับเหงาเลย <chuckles>
เหงาเลยเอางี้พี่อยากรู้ว่าปกติดูนางงามไหมคะ
ปกติดูครับ
ชอบใครมากที่สุดคะนางงาม
พี่อิงฟ้าครับ
ทำไมถึงชอบพี่อิงฟ้าครับ
เออพี่เขาน่ารักแล้วก็ความสามารถเยอะมากเลยครับได้ได้ทุกอย่างเลย
โอเคพี่ถามตามตรงเรามีแฟนยัง
อ๋อมีแล้วครับ
โอ้ดังนั้นน่ะทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะเขามีแฟนเขามีเจ้าของแล้วนะคะโอเคพี่เป็นกำลังใจให้นะคะ
<chuckles> โอเคครับ
เรียนสาขาอะไรคะ
เรียนนิเทศการแสดงค่ะ
เชิญเลยค่ะอยากดูสไตล์ฮิปฮอปอ่ะเมื่อกี้มันเคป๊อปไปแล้วขอดูแบบฮิปฮอปที่ดูมีความเป็น
หรือว่า
girl แบบมากกว่านี้ที่มันมีความเซ็กซี่
อยู่กับน้องคนนี้นะคะที่แบบสวยมากเต้นได้แบบว่าหลากหลายจริตตอนแรกเราเต้นแข็งแรงแล้วก็มาเต้นแบบเซ็กซี่ใช่ไหมตามที่พี่อิงฟ้าแนะนำแล้วก็มาเต้นลูกทุ่งด้วย
ขอบคุณค่ะ อืมสวัสดีค่ะ แบบ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่แบบโจ๊ะๆเลย <chuckles>
ทำไม ไปเตรียมตัวมานานมากไหมคะ
เอ่อไม่นานมากค่ะสักระยะหนึ่งประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะใช่
เอางี้ดีกว่าพี่อยากรู้ว่าทำไมเราถึงกล้ามาสมัครเป็นแบบ Grand Dancer อะคะ
อ๋อเพราะหนูชอบเลยค่ะชอบเต้นมากแบบเต้นทุกวันเพราะว่าก็มีทีมเต้นมีเพื่อนๆน้องๆที่เต้นด้วยกันอยู่ตลอดอะค่ะ
ไปเต้นที่ไหนคะปกติ
ใช่ ใกล้มอกรุงเทพเลยค่ะจะเป็นห้างห้างห้างหนึ่งใช่
แต่กรรมการส่วนใหญ่ลงมติว่าอยากให้ไปไปประกวดนางงามมีความ
ค่ะ
passion ที่อยากจะเป็นนางงามบ้างไหมคะ
จริงๆเคยคิดแบบว่ามีอยากลองนะคะแต่ว่าด้วยความที่เต้นมาเรื่อยๆแล้วเต้นแล้วแบบผลตอบรับมันดีกว่าก็เลยยังคงอยู่กับเต้นค่ะใช่
เอางี้เผื่อแบบมีเจ้าของเวที พี ดี จังหวัดต่างๆอะอยากจะรู้จักหนูมากขึ้นให้หนูแนะนำตัวแล้วกัน
ค่ะก็สวัสดีค่ะสุภาวดีไข่ช่วยนะคะหรือว่าเรียกว่าควีนก็ได้ค่ะเป็นนักศึกษาปีสี่แล้วค่ะใช่ค่ะ
มีใครเป็นไอดอลในบรรดามิสแกรนด์ทั้งหมด
โอ้โฮถ้าถามมาอย่างนี้ก็พี่อิงฟ้าเลยค่ะเพราะว่าสวยมากหุ่นดีแล้วก็ เขามีวาทศิลป์นะคะแล้วเวลาแบบคุยอย่างเงี้ยก็คุยสนุกมุกก็รับส่งโบบาคือหนูรู้สึกว่าเขาครบเครื่องมาก
แล้ววันนี้เขามาเป็นกรรมการแล้วกดดันไหมโดนเขาถามโดนเขากระตุ้นบ่อยๆ
ใช่ค่ะ กดดันค่ะพี่เพราะว่าเรานั่งแบบเรายืนตรงหน้าเขาเลยแล้วเขาก็นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะแล้วแบบพยายามส่งสายตาให้แล้วก็อืมมันมันทั้งเขินด้วยทั้งตื่นเต้นทั้งกดดันหลายความรู้สึกมากเลยค่ะ
เขาใส่ใจเราอืมเนาะอ่ะขอบคุณมากนะคะน้องควีนที่ขอให้หนูประสบความสำเร็จนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อแจมค่ะ
ชื่อตาลค่ะ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ตื่นตื่นเต้นนิดนึงค่ะ
ก็ รู้สึกตื่นเต้นค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างที่แบบว่าองค์กร เอ็ม จี ไอ เปิดกว้างให้ แอล จี บี ที คิว ตอนนี้เปิดโอกาสให้สาวหล่อได้แบบแสดงศักยภาพแล้วก็ที่หนึ่งคือได้ห้าแสนได้ทำงานได้เงิน
คือ จริงๆต้องขอบคุณมากๆนะคะเออที่ให้โอกาสรู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะ
ขอบคุณมาก ๆใช่ค่ะ
ที่วันนี้ได้ได้มีโอกาสเข้ามาออดิชั่น
ได้มีโอกาสมาใช่ค่ะ
หลายคนกลัวและเป็นกังวลว่าถ้าเราผ่านเข้าไปแล้วจะจีบศิลปินจีบนางงามในสังกัดหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
ไม่เลยค่ะ มาเพื่อเต้นจริง ๆ ค่ะเต้นใช่ค่ะ
มาเพื่อเต้นเรามาเพื่อทำงานเนาะ
เรามาเพื่อทำงานอย่างเดียวเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่าทุกอย่างขับเคลื่อนได้ด้วยเงิน องค์กรรักเงินเรารักเงินเหมือนองค์กรค่ะ
ถูกต้อง ถูกต้อง
เงินมาก่อนแฟน
เงินมาก่อนเงิน
<laughs> ไม่ได้มีแค่สาวหล่อนะคะสาวงามก็มาค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเอเวอร์นะคะ ผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์สิงห์บุรีค่ะ
เป็นนางงามก็จะสมัครแดนเซอร์เนี่ยเราก็มาสมัครด้วย
ใช่ค่ะ เปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะ ได้ก้าวเข้าสู่มิสแกรนด์ไม่ว่าจะหนทางไหนเส้นทางไหนก็ตามค่ะ เอเวอร์อยากเข้าวงการแกรนด์มากๆเลย เพราะว่ามิสแกรนด์เนี่ยเป็นองค์กรที่โอกาสคนจริงๆ แล้วก็สำหรับนางงามแดนเซอร์ทุกคนอ่ะ เอเวอร์มองว่าแม้กระทั่งนางงามก็สามารถเป็นแดนเซอร์ได้เช่นกัน
เธอไม่ได้มีแค่แบบว่าแดนเซอร์มานะคะนางงามก็มาจ้ะความน่ารักคือวันนี้ตอนแรกพี่นึกว่าหนูจะมาสมัคร Grand Dancer แต่ปรากฏว่าหนูส่งแฟนและนี่คือแฟนหนูชื่ออะไรคะ
ค่ะ ชื่อแจงค่ะ
คือจะมาเป็นแดนเซอร์
ใช่ค่ะ เพราะว่าเขาลงประกวดมิสแกรนด์พะเยาไง ถ้าสมมุติว่าเขาอะได้เข้ารอบแล้วเราล่ะเราจะไปอยู่ตรงไหน เพราะฉะนั้นเราก็มาตรงนี้ เพื่อที่จะได้ทำงานร่วมกัน เชื่อว่าทุกคนอะมีความฝันแล้วก็อยากทำงานกับแกน ถึงแม้เราจะไม่ได้เก่งที่สุด แต่เราพร้อมที่จะพัฒนาตัวเอง
ทำให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็ enjoy นะ ทุกคนนะละค่ะนี้เป็นภาพรวมนะคะของการประกวด เอ็ม จี ไอ Grand Dancer นะคะเห็นพวกเขาประกวดไปแล้วนะคะแล้วก็ทราบวัตถุประสงค์ไปแล้วนะคะเรื่องที่หลายคนกังวลเนี่ยก็คือพี่ณวัฒน์ก็ตอบแล้วพี่อิงฟ้าก็ตอบแล้วนะคะแล้วก็กรรมการหลายๆคนก็ตอบแล้วนะคะอย่างปอเปียะสนับสนุนนะเรื่องที่องค์กร เอ็ม จี ไอ หรือว่าทุกๆองค์กรเนี่ยสนับสนุนให้งานทำกิจกรรมชาว แอล จี บี ที คิว ไอ เอ พลัส สร้างงานสร้างอาชีพนะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเปิดใจกันดูนะคะทุกคนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนับสนุนมากเงินรางวัลเนี่ยคือจุกฉ่ำนะคะแล้วก็มีงานตลอดทั้งปีด้วยนะคะถ้าอยากให้ปอเปียะไปทำคอนเทนต์ไหนเนี่ยฝากกดติดตามได้สปอนเซอร์เข้าได้นะคะแล้วก็ปอเปียะเนี่ยสนับสนุน แอล จี บี ที คิว ไอ เอ พลัส ทุกโปรเจกต์เลยนะคะพรุ่งนี้ปอเปียะก็มีไปเดินที่งานพาเหรดพัทยาไพรด์นะคะก็อย่าลืมไปติดตามกันได้ด้วยนะคะกด subscribe กดติดตามรอไว้ได้เลยนะคะแล้ววันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย